มีพ่อมีแม่เท่าๆ ขอให้ท่านทั้งหลายได้รู้สึกว่าเราอยู่ใกล้บุญเราอยู่ใกล้กุศล คอยเลี้ยงท่านให้ดีๆแต่ก่อนท่านเป็นลูกเราเป็นลูกท่านแต่แก่เฒ่ามาแล้วท่านเหมือนลูกเรา เครียดก็ง่ายผู้เฒ่า บนเสดออยปานเด็กหน่อยกัน เฒ่ามาแล้วใจเบาเครียดง่ายใจดีทอหมักฝ่ายใจหายทอหมักตูมเพิ่นว่า ล่างเฒ่าพุ่มพุ่มปล่อยกลางคืนแต่ก่อนไกลหนาบ่หันได้หลังกุมปล่อยตั้งแต่หลาน ตื่นมาลูกหลานเขาเมื่อยเขาเฮ็ดเวียกเขาว่าหันตื่นทั้งผิดด่าแล้วจมมันจักมันนอนเอาบ้านเอาเมืองห่อหรือมันที่นอนแนวใดว่าซั่นหมาเห่าส่งใดเจใดเพิ่นได้ยินเบิด เขานอนบ่ตื่นเขาเมื่อยให้ หลังเทื่อลูกตื่นมามันผัดให้ตื่มว้อยเฒ่าแล้วก็อยู่สมเฒ่าแน่เขาว่ามีปากก็เอาไว้หย่ำหมากหย่ำหูกินซาจะสู้เว้าสู้จมหลายคันอยากจมเพียงบ่ไปบวชน้ำยาคูคนเครียดบาดนี้ หันหน้าเข้าฝาผุนพญากรรมพญาเวรเอ้ย มาเอาผู้ข้าไปเถิดเพราะว่าอยากตายเพราะว่าลูกมันสั่งเพราะว่าเอาแล้วบาดนี้อยากตายได้บาดเถอะ น้ำตาไหลออกมาอีกแล้ว บาปอีกแล้วลูกนั่น ถ้าใครทำให้พ่อแม่ได้ร้องไห้อยากตายแล้วก็เตรียมบาปเตรียมตัวตกนรกให้ดีๆเพราะฉะนั้นถ้าไม่อยากตกนรกฟังเทศน์แล้วกลับไป เอาขันห้าไปกราบมับมับเสร็จตาโอ้ยพ่อเอ้ยแม่เอ้ยข่อยมันตาบอดตาเจ้าบ่เห็นหูเห็นเฮืองว่าจนปานนี้หูจักความแล้วจะบ่เฮ็ดบ่ทำอีกดอก ดีโลดเศร้าอ่อนซอนเลยนะโตนรกก็ไม่ตกหลุมเนี่ย พ่อแม่นี่โกรธลูกไม่นานหรอกถ้าเห็นลูกดีๆบ่กินก็อิ่มมื้อนั้นบ่กินข้าวเลยถ้าเห็นลูกดีๆมาอิ่มในจิตในใจอิ่มไปหลายวัน เพราะฉะนั้นเลี้ยงกายเลี้ยงไม่ยากแต่ระวังนะการเลี้ยงจิตเลี้ยงใจ พ่อแม่ที่แก่เฒ่าจิตใจเปราะบางใจก็เฒ่าไปด้วย กายเฒ่าเฮ็ดหยังจังหน่อยกับเมื่อย ใจก็เฒ่าเฮ็ดหยังถือจังหน่อยเครียดชกงอกเครียดแซกแงกขัดพาเข่าคือเด็กหน่อยก็เป็นเด้เฮ็ดได้กินไหนเปิดขาก็ยังสิปาปิ้งปลา ต้องออยต้องเอาใจใส่ดีๆ ถ้าผู้ใดคอยประคับประคองเอาใจใส่พ่อแม่ดีๆได้บุญมากเป็นที่รักของเทวดาและมนุษย์ทั้งหลายตกระกำลำบาก ผู้ที่ทำกับพ่อกับแม่ดีๆได้บุญหลาย